ทำตัวอย่างให้ฟังอ่ะลองดูนะคะ เราจับมา ปุ๊บหนึ่งอัน ได้อะไร อะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลแก่กินได้ ผลแก่คั้นกะทิ ตอบว่าอะไร เป็นผลไม้ กะทิมาจากอะไร อ่าตอบดังนั้นค่ะ
อะไรเอ่ย เสียงร้องเมียวเมียว แมว
โอเคค่ะ เร็วๆค่ะ
อะไรเอ่ย เลี้ยงอยู่บนเล้า ไก่ บนเล้า
วิ่งเลย
อะไรเอ่ย มีผลมีหนาม เรียน อะไรเอ่ย บินเขา นก
อ่ะ อะไรเอ่ย ผลกลมมีหนาม สุกห่ามสีเหลือง มีขายทั่วเมือง กลิ่นหอมน่ากินค่ะ ตอบ
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนเก่งมากค่ะ อะไรเอ่ย ตัวโตมีสีขา จมูกยาวสายไปมา กินกล้วยและอ้อยเป็นอาหาร อ่า เก่งมากเลย อะไรเอ่ย ตัวยาวเลื้อยไปมา มีพิษมากร้ายแรง อ่า เก่งมาก อะไรเอ่ย ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ น่ารักทุกตัว มีไว้เฝ้าบ้าน เก่งมาก อะไรเอ่ย มีตารอบตัว มีหัวตาลาย เหลืองอ๋อยโดนใจ
สับปะรด
สับปะรดค่ะ เก่งมากเลย อะไรเอ่ย เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า อ่า เก่งมากค่ะ ปริศนาคำทายที่เราเรียนนะคะลูก หนูได้อะไรบ้าง
ได้ทายคำศัพท์
ค่ะ มีใครอีกบ้าง
ได้ฝึกสมองครับ
ฝึกสมอง
ได้รู้ความหมายครับ
รู้ความหมายเก่งมากค่ะลูก